คุณผู้ชมครับในช่วงสรรหามาเล่าอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการให้คุณผู้ชมได้ติดตามมาถึงช่วงนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบอินทผลัมวันนี้เราจะพามาดูผลผลิตครับของสวนอินทผลัมพิษณุโลก และเราก็จะมาพูดคุยกับสาวสวยท่านหนึ่งด้วย ท่านดูแลนะครับกับผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณนัทศศิดวงปัญญาครับเจ้าของสวนอินทผลัมพิษณุโลกตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณนัทนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
พี่นัทเน
พี่นัท
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมด้วยค่ะ
าะสาวสวยของเรานั่นเอง
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม สวยขนาดนี้จริงๆต้องอยู่บนเวทีนางงาม
จริง
แต่หลงรักการเกษตรทำสวนอินทผลัมมานานหรือยังพี่นัทแล้วก็เริ่มทำมาได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ เริ่มทำมา 4 ปีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ ก็มีความหลงใหลในเกษตรด้วยพ่อหลวงของเราในรัชกาลที่ 9 อะค่ะ
ๆครับ
ที่ ท่านหลังจากที่สวรรคตอะค่ะก็หลงใหลในการเกษตร
อืม
อื
แล้วก็มาดูว่า
ม
เออเรา อยากทานอะไรเราปลูกสิ่งนั้น
อ่าฮะ
ค่ะ พอดีว่าก็หาผลไม้
อืม
ครับ
ค่ะ หาผลไม้ที่ว่าพอดีคุณแม่เป็นเบาหวาน
อื
ค่ะ
ค่ะ เป็นความดัน
ม
แล้วก็ มาทดลองปลูกค่ะ
ครับ
100 ต้น
อา
แล้วมันเป็นยังไง 100 ต้นนั้น
ค่ะที่สวน ค่ะ 100 ต้นนี่คือเราจะปลูกเป็นเนื้อเยื่อ
ครับ
อืม
ค่ะแล้วก็จะปลูกหลากหลายสายพันธุ์เพราะว่าเรา
ค่ะ
อืม
ต้องการที่จะรับประทานเอง
อา
เออ
<laughs> เบื้องต้นค่ะ
พี่นัทถามหน่อยว่าตอนที่เราปลูกเป็นเนื้อเยื่อเนี่ย100ต้นถ้าสมมุติว่าเป็นไม้เนื้อเยื่อ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเกิดจากในขวดโหลต้นเล็กๆเลยอ่ะเป็นโหล
ขวดแก้ว
ใช่ค่ะ
แก้วอย่างนี้คือเราปลูกตั้งแต่มันไซส์ไหน
คือเนื้อเยื่อเนี่ยเราอาจจะยังผลิตไม่ได้เยอะในเมือง
ค่ะ
ครับ
ไทย
อือฮึ
นะก็ยังนำเข้าอยู่นะ
อืม
ก็จะออกมาจากแคปซูลนะคะ
อ
อ่าฮะ
ื ม
ค่ะมีใบเลี้ยงเดี่ยวสองใบ
อ๋อเราปลูกแต่ต้นเล็กๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะตั้งแต่อยู่ในแคปซูล
ระยะเวลากว่าเราจะเก็บผลผลิตได้นี่
ประคบประหงมมาเลย
ค่ะ
กี่ปี
3 ปีค่ะ
โอ้
3 ปี
3 ปี
3ป
เก็บได้เลยคือดูแลดี
ี
ใช่
มากนะ3ปีเก็บผลผลิตได้เลยแล้วก็คุณนัทตอนเริ่มปลูกอะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เราปลูกสายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์อะไรคะ
สายพันธุ์บาฮีค่ะแล้วก็โคเนซี่
นี่คือบาฮี อ๋อ
อ๋อปลูกมาสองสายพันธุ์นี้เลยควบคู่กัน
ลง อ่า จริงๆปลูกหลายสายพันธุ์แต่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
ตัวบาฮีเนี่ยเราจะปลูกอยู่ประมาณ60ใน 60ค่ะสัดส่วนนะคะ
อืม ค่ะ
ตัวโคเนซี่30แล้ว
ค่ะ
อืม
ที่เหลือก็เป็นหลากหลายสายพันธุ์อื่นๆ
อ
แสดงว่า 2
ค่ะ
ืม
ตัวนี้เป็น2ตัวหลักของที่สวนแล้ว 2สายพันธุ์นี้มันแตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ค่ะ สองสายพันธุ์นี้ ตัวสีเหลืองเขาเรียกว่าบาฮีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บาฮีก็จะมีรสชาติที่หวานละมุน
อ่า
นะกรอบหวานละมุนส่วนโคเนซี่เขาจะหวานลุ่มลึก
อืม อ๋
ติดลิ้น
หวานนุ่ม
อจะหวาน
หวาน
ลึก
กว่า
หวานลุ่มลึกค่ะติดลิ้น
ค่ะ
ผมจะ
แต่
แล้วก็
ต้องขออนุญาตชิมสักนิดหนึ่งได้ไหมตั้งแต่ผมเห็นนะคุณผู้ชมฮะทีม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
งานแนะนำเข้ามา
ค่ะ
ผมจะคุ้นตากับพันธุ์สีเหลืองตัวนี้
สีเหลือง
ค่ะ
จะไม่ค่อยคุ้นใช่จะไม่ค่อยคุ้นกับสีนี้
คือบาฮี
ค่ะ
แต่สีนี้ไม่คุ้นเลย
ค่ะตัวนี้แต่เขาจะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าติดฝาดนิดๆติดฝาด
อ๋อติดฝาด
อ๋อ
นิดนึงค่ะ
นิดๆอ่ะเดี๋ยวขอสักนิด
คุณภูผาชิมดิฉันก็ต้องชิมสิ
ค่ะซึ่งใช่ค่ะซึ่งตัวฝาดตัวนี้นะคะจะมีสารแทนนิน
อ๋อ
แทนนิน
วิธีการทานอินทผลัมที่ถูกต้องคือทานยังไงคะทานแบบนี้หรือทานแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะอินทผลัมเนี่ยเขาจะสุกจากข้างบนลงข้างล่าง
อื
อา
ม
ค่ะ ถ้าข้างล่างหวานข้างบนเนี่ยคือจัดละ
อื้อฮือดิฉันขอชิม
ค่ะ ถ้ายิ่งลายยิ่งหวานค่ะ
ขออนุญาตนะคุณผู้ชม
อื้อฮือ หวานจริงคุณผู้ชม
<chuckles>
อืม
อืมดีไหม
เป็นฝาด
อร่อยมาก
ค่ะ
เป็นฝาที่อร่อย
เป็นฝาดที่มีเสน่ห์ค่ะ
อืม
อืม
แล้วในตัวสีแดงนะคะ เขาจะมีสารแทนนิน
อืม
สูงค่ะ ช่วยลดอาการอักเสบของร่างกายเราด้วยค่ะ
อืม
ตอนนี้สายพันธุ์นี้ยังมีวางจำหน่ายไหมคะ
ตัวนี้มีค่ะ มีเรื่อยๆ
อ่ะมีทั้งปี
ค่ะมีเรื่อยๆค่ะ จะมีทั้งปี
โอ
แล้วถ้าคนที่ชอบ้สายพันธุ์สีเหลืองเนี่ยสามารถทานได้ช่วงเดือนไหนบ้าง
ค่ะ ช่วงเดือนตั้งแต่กลางเดือนมิถุนา
อือฮึ
ครับ
ค่ะ จนกระทั่งกลางเดือนสิงหา
ค่ะ ช่วงนี้เริ่มหมดเริ่ม
อืม
ช่วงนี้เริ่มปลาย
ปลายแล้วคุณผู้ชม
ใกล้แล้วคุณผู้ชมแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าผลไม้ของเขาเนี่ยมีฟรีซขายด้วยอยู่ได้
อืม
ใช่ค่ะ
ตลอดทั้งปีแต่ว่าวันนี้
ดิฉันชอบการวางแผนของ
ใช่ค่ะ
เออ
เขาที่นี่
ผลิตภัณฑ์วันนี้มีมาโชว์หลายอย่างมากๆเดี๋ยวเชิญคุณนัทนิด
ค่ะ
คุณนัทเชิญ
นึงครับอ่ะมี
ได้ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่
อ่า
นำมาให้เราดูกันในวันนี้
เริ่มต้นเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะฟรีซไว้
นี่
บรรจุ 1 กิโลนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้สามารถที่จะทานได้ทั้งปี
นำไปปั่นเป็นสมูทตี้ได้คุณผู้ชม
ค่ะ
หรือว่าใครชอบแบบ
ได้ค่ะแปรรูปได้
เมนูน้ำก็สามารถทำได้
อ๋ออันนี้คือสุกพร้อมทานด้วยถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นไอติม
ครับ
จะสามารถทานได้ลองชิมดูได้นะคะ
อื ม
จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยสมมุติคุณนัทเราซื้อไปเป็นแบบตัวฟรีซอย่างเงี้ยการดูแลรักษาให้เขาอยู่กับเราได้ตลอดทั้งปีคือเราต้องไปฟรีซต่อถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะฟรีต่อได้
อ
อืม
เลย
าค่ะ นอกจากผลไม้แช่แข็งมีอะไรต่ออีกคะคุณนัท
มีแปรรูปด้วย
ค่ะ แปรรูปก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น freeze dry ค่ะ
โอ้
ฟรีซดราย
ดิฉันชอบ
ค่ะ freeze dry ลองแกะเลยนะคะ
ดิฉันสายสุขภาพ ดีต่อสุขภาพมาก
คุณสินีนาฏชื่นชอบทุกอย่างจริงๆวัน
ดิฉันชอบมาก
ค่ะแล้ว
นี้
จริงๆ
ลองชิมเลยนะคะ
อันนี้คือก็ถูกใจผู้บริโภคเช่นเดียวกัน
ค่ะ ตอนนี้เราจะมีจำกัดนะคะ
นี่
มีแค่
อืม
1 ตันเท่านั้น
1 ตันคุณผู้ชม
เดี๋ยวอ่ะขออนุญาต
ใช่ค่ะ
อ่ะ
นะฮะ
ขออนุญาตโชว์ก่อนนะคะ
คุณภูผาชิมซิเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาอุ๊ย
ขออนุญาตคุณผู้ชมฮะโอ้ยมัน
อ่า
เป็น dry เป็นแห้ง
อบกรอบ
dry แบบกรอบๆเลยคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ
อบกรอบอบกรอบคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับนี่
อุ๊ย คุณผู้ชมดูนะ นี่
อือ
ความฟิต
ลองเหลืองนิดนึงค่ะ
หือ
คุณผู้ชมเคยทานพวกขนุน
ค่ะ
freeze dry ไหมคะ นี่ อันนี้เป็นอินทผลัมที่
ค่ะ
freeze dry แบบนี้กรอบๆ คุณผู้ชมเคี้ยวเป็น snack
โหคุณผู้ชมอันเนี้ย ผมบอกเลยอันเนี้ยดี
ค่ะ
อุ๊ยอร่อยกรอบ
อันนี้ดีเลย
ทานได้ตลอดทั้งปี
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
ผมนะคุณผู้ชมฟังเสียง
ค่ะ
อันนี้ต้องมีคุณผู้ชม อันนี้ต้องมีเด็ดมาก
50 กรัมค่ะ บรรจุ 50 กรัม
อื
นอกจากสิ่งนี้มีอะไรอีกคะ
ม
ค่ะ
พี่นัท คุณภูผาชิมไม่หยุดเลยคุณผู้ชมถูกใจ
ค่ะ ก็จะมีน้ำปลาร้า
ครับผมเพื่อน
น้ำปลาร้าอินทผลัมของเราสูตรเด็ดเลยค่ะ
อืม
ปลาร้ากับอินทผลัมมาเจอกันได้ยังไงคุณนัท
ปลาร้าแต่ ค่ะ ก็ด้วยที่คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
เราชอบทานส้มตำกันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วใส่ความหวานของอินทผลัมลงไปจะได้ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ใช่ค่ะ ก็ปรุงรส
หวานละมุน
คือเรามีอินทผลัมที่สกัดอยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้ยพี่นะผมต้องถามถึงตัวนี้เมื่อสักครู่เนี่ย
อ๋อ ตัวสกัด ด้วย
อ๋อ
ปลาร้าอินทผลัม
ไอตัวที่บอกว่าเป็นปลาร้าเนี่ยคือเรามีส่วนผสมของปลาถูกต้องไหมครับแล้วก็เอาอินทผลัมเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนประกอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ปรุง
ใช่ค่ะ
อืม
รสเป็นรสชาติสูตรของเราเอง
ค่ะปรุงรส ใช่ค่ะน้ำปลาร้านี่คือหมักไว้8 ปีด้วยนะคะ
โอ้โ
ครับ
แล้วก็มาใส่ไซรัป
ห
อ
ไซรัปอินืทผลัมลงไป
ม อ่ะเดี๋ยวเชิญคุณนัทตรงกลางนี้สักรอบหนึ่ง
แค่พูดก็แบบสุขภาพ
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะ
ดีแล้วแล้วเห็นมีน้ำอะไรคะคุณนัท
ได้ค่ะ
ข้างหน้านี่คือน้ำอะไรครับ
คะ
คืออยากขอน้ำสกัดหน่อยนะคะมีน้ำสกัด
อ๋อเดี๋ยว ขอทีมงานฮะเป็นน้ำสกัดตัวไหนเอ่ย
อือหือ
ตัวเนี้ยค่ะ
ข้างหน้านี้เลยเหรอครับ
ตัวที่ฟรีซไว้อะค่ะตัวนี้ก็มี
ตัว
อ๋อ
จำหน่ายทั้งปีเหมือนกัน
อ๋อก็คือใครที่ชอบทานน้ำอินทผลัมนะคะก็สามารถซื้อได้เขาสกัดเขาปั่นมาให้
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้เลย
อืม
เรียบร้อยเลย
ค่ะตัวนี้บรรจุ1 กิโลตัวนี้ก็สามารถที่จะมาแปรรูปเป็น
อืม ใส่โซดาทานก็ได้
ใช่ค่ะอินทผลัมสดโซดาแล้วก็อินทผลัมสด100%
อืม
อันนี้เป็นอินทผลัมสดโซดาดิฉันชิมโซดาคุณภูผาชิมแบบ100%สิ
สดโซดาใช่ค่ะ 100%นะคะ
แหมแย่งผมเลยโซดาผมยังชิมอัน
ก็ต้องชิม
อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
นี้ไม่อันนี้เลย
ชิมดูสิ
อร่อยทุกอย่างเลย
ขอบพระคุณนะคะพี่นัท
ค่ะโอเคค่ะ
หืม
พี่นัทนี่คือสาวสวยที่มาโปรดเลยในช่วงเช้า
ชื่นใจ
คนๆนิดนึงค่ะ
แบบนี้เรายังไม่ได้ทานอะไรฮะคุณผู้ชม
อืม ใช่ค่ะ
คนๆนิดนึงค่ะ
เป็นนางฟ้ามาโปรดวันนี้ <laughs> อร่อย
อืม
รสชาติดีคุณผู้ชมและชื่นใจสุขภาพและที่นี่คุณผู้ชมไม่ได้เป็นแค่สวนที่จำหน่ายสินค้าทางการเกษตรเท่านั้นยังส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ต่อยอดด้วยที่ว่า รักบ้านทรงไทย
ค่ะ
ครับ
นะคะก็นำบ้านทรงไทยมาปลูกในสวนเราอยู่ด้วย
อืม
เพราะว่าตรงนี้คือปลอดสารเคมี
อื
ค่ะ
ม
ใช้ชีวิตอยู่ก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวก็ต่อยอดโดยปริยาย
ค่ะ
ค่ะแล้วชัยภูมิที่นี่ก็อากาศดี
อืม
ที่เนินมะปราง
ภูเขาสวย ใช่ค่ะอากาศดีภูเขาสวย
อ๋อ
คือเมื่อกี้เราเห็นรูปนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ทีมงานขึ้นภาพอยู่
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นภาพนี่เลยเป็นบ้านทรงไทย
ค่ะ
สวย
สวยๆแล้วบรรยากาศดี
ค่ะ ก็
และยิ่งมีอินทผลัมที่เป็นเฉดสีแบบเนี้ยคุณคิดดูดิสีเหลืองสีส้ม
ค่ะ
ถ่ายรูปคือสวยมาก
สีอะไรแบบนี้ถ่ายรูปออกมา
ใช่ค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวสนใจจะไปเที่ยวกันไปเที่ยวช่วงเดือนไหนดีคะคุณนัท
สวยมาก
ค่ะช่วงนี้เลยค่ะปลายฝนค่ะช่วงฤดูฝนใช่ค่ะมีช่วงฝนนี่แหละค่ะ
มีหมอกไหม อ่ามีหมอกอุณหภูมิดี
ค่ะฤดูฝนจนกระทั่งโน่นเลยค่ะมกรากุมภา
ครับ
ค่ะยาวได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วถ้าไปเนี่ย มีทริปแนะนำนักท่องเที่ยวไหมคะว่าไปถ่ายรูปที่สวนแล้วไปตรงไหนต่ออะไร
อ่า
ค่ะคือว่าเราจะมีจุดเช็คอินนะ
ยังไง
ครับ
คะมีมุมสวยๆให้ถ่ายภาพ
อื
นะแล้วก็จะมีอินทผลัมถ่ายมีตลอดทั้งปีสีแดง
ม
อืม
นะคะ
สีแดงค่ะ
ให้ถ่ายรูป
โอ้ยเมื่อกี้มีส้มตำด้วย
ก็นี่ไงน้ำปลาร้าอินทผลัมไงคุณ
ใช่ค่ะ
คุณ
มีค่ะส้มตำอินทผลัม
น้ำลายไหล
ส้มตำเลยที่ใช้อินทผลัมลงไปเป็นส่วนประกอบอะ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ
เราต้องได้ไปเที่ยวไหมเราต้องได้ไป
ต้องไป
ค่ะ
ต้องไปคุณ
เดี๋ยวขออนุญาตติดต่อรายการเช็คอินไว้เลยนะล่วงหน้าเลย
<laughs> ยินดีค่ะยินดีค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยไปตรงเนินมะปรางอยากจะไปหาคุณนัทที่สวน
ค่ะ
ครับ
อินทผลัมพิษณุโลกเนี่ยไปที่ไหนคะคุณนัท
ค่ะตั้งอยู่นะคะส่วนชื่อสวนอินทผลัมพิษณุโลกนะคะอยู่ที่156หมู่ 5บ้านเขาดิน
ครับ
ตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดเราพิษณุโลก
อ่
พิษณุโลกนะครับ
ใช่ค่ะเรามีทางเฟซบุ๊กนะคะ
า Facebook ค่ะ
Facebook ก็ชื่อสวนเลยค่ะ
ค่ะ
สวนอินทผลัมพิษณุโลก
ครับ
ค่ะมีช่องทางติดต่อตรง
ค่ะ มีช่องทางมีทางเฟซ
อืม
ด้านหน้าล่างหน้าจอทีม
เพจค่ะ ใช่
สวน
งานขึ้นให้เรียบร้อย
ค่ะ
อินทผลัมนะครับคุณผู้ชมนี่เลยที่เราขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้
ใช่ค่ะ ค่ะมีเว็บไซต์ด้วยนะคะ
อ่า
ครับ
มีเว็บไซต์ผลิตภัณฑ์ทุกตัวอยู่ในเว็บไซต์หมดเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะมีต้นพันธุ์จำหน่ายด้วย
อ๋ออุ้ยมี
ค่ะ
อืม
ต้นพันธุ์ด้วย
ครบค่อนข้างจะครบวงจร <laughs> ค่ะ
คือคุณนัททำครบวงจรมากๆเลยเพราะอะไรเราถึงแบบว่าจากเริ่มต้นด้วยปลูกสิ่งที่เราชอบจนวัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี้ทำแบบครบวงจรแบบนี้
พอทำไปแล้วก็อยู่แล้วเกิดความเขาเรียกคือรักในธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศแล้วก็เลยอยากจะให้เป็นที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
อืม
ของคนพิษณุโลกก็เลยตั้งชื่อว่าสวนอินทผลัมพิษณุโลก
ครับ นี่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แขกที่มาเยี่ยมเยียนด้วยค่ะ
แขกก็น่ารัก
ต้อง
ใช
แล้วในช่วงวัน่หยุดที่ผ่าน
อืม
ใช่ค่ะ
มาแต่ละ week แต่ละ season เนี่ยนักท่องเที่ยวไปกันเยอะไหมคะคุณนัท
โอ้มาเยอะมากค่ะภูเก็ต
ถล่มทลาย
ครับ
ระยอง
โอ
จันทร์ขอน้แก่นค่ะกรุงเทพมาทุกภาคเลยค่ะ
ไปจนของ
ครับ
มาที่เสีย
เริ่มหมดนะคุณผู้ชมบอก
จริง ต้องบอกว่า
<laughs> ค่ะ
ก่อน
จากการที่ได้เราสองคนได้คุยกับพี่นัท
ค่ะ
ค่ะ
เองพี่นัทต้องรู้สึกว่ามันต้องรักไปด้วยคือมันต้
ใช่ค่ะ
จริงเขาทำด้วยหัวใจ
องฟินมันต้องอินไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเลยทำให้เป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ออกมาได้ยาวนานขนาด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี้นะฮะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเชิญชวนเลยบอกเบอร์โทรศัพท์อีกสักรอบหนึ่งครับพี่นัท
ค่ะ ค่ะ คุณโดนัทนะคะติดต่อนัทได้เลย 086-379-6699
ครับ
086-889-9678
ครับผม
ติดต่อได้สองเบอร์
ติดต่อได้เลยวันนี้ขอบคุณ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
พี่นัทมากๆ
ขอบคุณพี่
มาก
ครับ
นัทค่ะ
นะคะค่ะยินดีค่ะ
ผม
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยและนำ
ค่ะ
ค่ะ
ของดีของอร่อยมาฝากพวกเราอันนี้คือถ้ากินนี่น่าจะเป็นไอติมเลยนะดูตอนเนี้ย
ใช่ไอติมแน่ๆค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คุณ
ได้เลยแปรรูปได้หลายอย่าง
น่าทานมากๆเลย วันนี้รายการของเราครับคุณผู้ชมหมดเวลาลงแล้ว1ชั่วโมงเต็มๆนะครับกับห้อง
ค่ะ
ค่ะ
นั่งเล่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราครับตั้งแต่เวลา 9:30 น.จนถึง 10:30 น.อย่าลืมนะวันพรุ่งนี้วันเดี๋ยวในช่วงของวันศุกร์นี้เอาอย่างนี้ฝากไว้ด้วยละกันเราจะไปสัญจรกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปกินทุเรียนที่ลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์กัน
ค่ะ
ลองกองลังศาสตร์มีเยอะมากๆไป
ขอไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับพี่นาเชิญเลยครับ
ไปด้วยกันเลยสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการห้องนั่งเล่าแล้วนะคะเราทั้ง3คนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์มาสนุกใน ข่าวสารครบครันมาแบ่งปันใน สาระทุกวันมีให้กันใน 3 2 1 ข่าวสารมีมาให้มองมาจับตาหน้ากล้องในห้องนั่งเล่าเรื่องประเด็นที่มันเป็นข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า